สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนครับผม ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราช วันจันทร์ที่ สาม เมษายน สองห้าหกหก ปู่ โคราชงวดที่แล้วบนบ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อบนบ่เข่า เลขวิ่งกับบ่เข่าจับคู่กับบ่เข่า ส่วนล่างนะให้วิ่งรูดหา หาไปขึ้นบนพี่น้อง ส่วนจับคู่ก็ ห้าแปด ห้าเก้าห้าศูนย์ เลขออกเลขบนออกเก้าห้า ห้าเก้านี่ไปขึ้นบนออกตัวกลับ ส่วนล่างนี่ก็ออกเก้าหกก็ออกตัวกลับพี่น้อง ออกตัวกลับ ล่างออกเก้าหกบนออกเก้าห้า มือวันศุกร์นั่น ออกตัวกลับ ออกตัวกลับเข่าตัวกลับทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง เข่าตัวกลับทั้งบนทั้งล่างของปู่โคราชนะ แต่ส่วนบนน่ะเลขวิ่งกับบ่เข่าจับคู่กับบ่เข่า แต่ส่วนล่างอันให้วิ่งลูดหาไปขึ้นบน บนเลขออกเก้าห้า เลขล่างออกเก้าหก เข่าตกกลับทั้งบนทั้งล่างพี่น้องของปู่โคราช เอา เราก็มาตามกันต่อ สาม สาม เมษา หก หก ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่โคราช บน บนวิ่ง บนวิ่งศูนย์ บนปูให้วิ่งศูนย์ จับคู่บน สองศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองสี่ สามสี่ เจ็ดสี่ สองห้า สามห้า เจ็ดห้า บนวิ่งรูดศูนย์ เน้นก็เน้นติดศูนย์พี่น้อง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ล่างวิ่งรูด เก้า ล่างวิ่งรูดเก้า จับคู่ล่าง หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หกเก้า ห้าเก้า หนึ่งเก้า หกแปด ห้าแปด หนึ่งแปด ส่วนตัวเน้น วิ่งรูดศูนย์ส่วนตัวเน้นก็เน้น
อืมอืมมันกินอะไร ลาบปลา
เออวิ่งรูดเก้าล่าง ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดเก้าพี่น้อง หกเก้า ห้าเก้าหนึ่งเก้า สามคู่สามหาง
ที่เหลือข้างใน
เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แล้วแอดขีดทวนอีกรอบด้วยพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่โคราชของเฮา ก็เบิ่งตัวอย่างคือ ให้ล่างขึ้นบนแล้วก็ออกตกกลับพร้อมพี่น้องนี่อันนี้คือหลักฐานของเก่า ก็เบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ของปู่โคราชของเฮา
เอากินอะไร
แอดขีดทวนอีกรอบ ลาวพัฒนาวัน จันทร์ที่สามเมษายนสองห้าหกหก บนปูให้วิ่งศูนย์บนวิ่งรูดศูนย์ จับคู่บนก็มีสองศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สองสี่สามสี่เจ็ดสี่
เออเออ
สองห้า สามห้าเจ็ดห้าปูก็เน้นให้สองศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์อันนี้บนได้อพี่น้อง ส่วนล่างปูก็ให้วิ่งรูดเก้าล่างวิ่งรูดเก้า จับคู่ก็มีหกหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หกเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า หกแปดห้าแปดหนึ่งแปดปูเน้นให้หกเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ถ้ามักกะจัดถ้าคัดกะพานได้ แนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์ที่สามเมษายนสองห้าหกสองทุ่มครึ่งก็ขอให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันเรื่อยๆแห้งสู่ผู้สุขคน เอากราบขอบพระคุณ ปู่โคราชของเฮาหลายๆที่ส่งแนวทาง มาให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเนาะครับท่านผู้ชม
ไม่เออนั่นไง
เอาตามนี้ครับผม ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีครับผม
กินเลย